สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาของการเพาะเมล็ดเมล่อนนะครับผม จากการที่ถูกเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะผมเกี่ยวกับปัญหา เวลาเพาะเมล็ดเนี่ย คือบางคนน่ะเพาะแล้วเมล็ดไม่งอกเลยก็มีนะครับผม บางคนก็เพาะงอกเหมือนกัน แต่งอกไม่สม่ำเสมอ อีกอย่างหนึ่งก็คืองอกแต่งอกไม่ทุกเม็ด ครับ ก็จะเป็นปัญหาของการเพาะเมล็ดที่เราเจอกันทั่วไปนะครับผม ในการปลูกเมล่อน สำหรับปัจจัยที่มีผลกับการงอกของเมล็ดเมล่อนที่เราเพาะนะครับผมก็ น่าจะมีไม่กี่ตัวแปรนะครับผม อย่างแรกก็น่าจะเป็นความ เก่าใหม่ของเมล็ดนะครับผม บางทีเมล็ดที่เก่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกมันก็จะน้อยลงนะครับผม เพราะว่า เมื่อเราเก็บเมล็ดไว้นานๆเนี่ย คุณภาพภายในของตัวเมล็ดเนี่ยมันก็จะเสื่อมลงไปตามกาลเวลานะครับผม ยิ่งถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ในที่ มีความเย็นหรือว่าความชื้นที่เหมาะสมเมล็ดก็จะเสื่อม ไปตามเวลาอย่างรวดเร็วนะครับผม เลยทำให้การ เปอร์เซ็นต์การงอกของเขาเนี่ยก็จะน้อยลงครับ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่เมล็ดมันไม่ค่อยงอกก็คือ น่าจะอยู่ที่ตัวผู้ผลิตนะผม เพราะว่า บางทีเขาอาจจะคัดเมล็ดมา ได้ไม่สมบูรณ์ 100% นะผม ที่มาขายให้เราครับผม บางเมล็ดเขาอาจจะไม่ได้คัดมาอาจจะเจอเม็ดรีบๆเนี่ยอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยงอกอยู่แล้วครับผม อันนี้ก็เป็นปัจจัยของทางผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ คัดเมล็ดมา ไม่ 100% นะผมที่มาขายให้เรา อาจจะ เมล็ดรีบๆแบนๆเนี่ยอาจจะหลงมาบ้างอันนั้นก็ ส่วนปัจจัยอีกหนึ่งอย่างนะผมที่ผมสังเกตมานะก็คือ หัวเปลือกเมล็ดนะครับผมบางสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างแข็งมากนะครับผม เลยทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกน้อยลงนะครับผม แต่ถ้าสายพันธุ์ที่หัวเปลือกมันบางๆไม่ค่อยหนา เปลือกอ่อนๆเนี่ยก็สามารถงอกได้ ปกติครับผมก็จะงอกได้ไม่ยากแต่ถ้าเราไปเจอสายพันธุ์ที่หัวเปลือกเขาแข็งๆเปอร์เซ็นต์การงอกมันก็จะน้อยนะผม ที่จริงแล้ว มันตัวในตัวเมล็ดภายในเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับผม แต่ไปเจอหัวเปลือกของมันแข็งเลยทำให้รากมันไม่สามารถดันออกมาได้นะครับผม ก็เลยทำให้เมล็ดนั้น กลายเป็นไม่งอกไปเลยนะครับผมทั้งที่ความจริงแล้วในตัวเมล็ดเขาสมบูรณ์เต็มร้อย แต่เขาไม่สามารถดันราก ทะลุออกมาได้นะครับผมเพราะว่าหัวเปลือกเขาแข็งครับ สำหรับวิธีการที่ผมจะมาบอก ในการแก้ปัญหาเมล็ดไม่งอกหรือว่างอกไม่สม่ำเสมอ ในวันนี้ก็ หลายๆคนอาจจะ ทราบวิธีนี้แล้วนะครับผมก็สำหรับคนที่ปลูกมือใหม่ยังไม่ทราบวิธีที่ผมจะบอกนี้ก็ เอาไปลองใช้กับ การปลูกหรือว่าการเพาะเมล็ดของเพื่อนๆได้นะครับผม สำหรับวิธีการที่ผมจะบอกให้เพื่อนๆทำนะผมในเวลาที่ เมล็ด เพาะแล้วออกไม่สม่ำเสมอ หรือว่าบางคนเพาะไม่งอกเลยนะผม ก็วิธีการของผมก็คือจะทำการบีบหัวเมล็ดนะผมบีบหัวแหลมๆเนี่ยให้มันอ้าออกนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้นะผมก็จะเป็นคีมเงี้ยผม คีมตัวเล็กๆใช้บีบ ให้ตรงส่วนปลายเนี่ยมันอ้าออกนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะลองบีบให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งเมล็ดนะครับผม นี่ครับเอาคีมเข้าไปคีบตรง ปลายนะครับแล้วก็กดเบาๆนะครับเนี่ยให้เมล็ดมันอ้าออกนะครับผมเนี่ย คือหัวเมล็ดมันง้างออกละ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวต้องดูดีๆครับ นี่ครับผม หัวเมล็ดมันจะปิๆออกมาอย่างเงี้ยผม ค่อยๆบีบผมอย่าให้มันกระทบกระเทือนภายในนะผมเนี่ย ให้มันอ้าออกนิดนึงก็โอเคละเพราะว่า ถ้าเราบีบแรงไปนะมันจะกระทบกระเทือนภายในเมล็ดผมซึ่งจะทำให้เมล็ดเสียนะครับผม ต้องค่อยๆบีบครับผม ถ้ามันง้างอ้าออกมาแบบนี้ละโอเคละผม ส่วนอีกหนึ่งวิธีที่จะเปิดหัวเมล็ดเมล่อนนะครับผมก็คือ เพื่อนๆเคย แทะเม็ด ทานตะวันไหมครับผม น่าจะนึกภาพออกนะครับผมที่เราแทะทีละเม็ดนะครับผมก็คือการ กัดหัวมันนะครับผมกัดหัวส่วนแหลมๆเนี่ย ให้มันดังครับผม ให้มันกระเทาะออกครับผม โดยก็ใช้วิธีเดียวกันกับที่เรา แทะเม็ดทานตะวันนะครับผมก็คือ กัดตรงหัวมันครับผมค่อยๆกัดนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับผม เนี่ย มันก็จะดังกึกแต่อย่ากัดแรงนะครับผมพยายามกัดเบาๆให้ เปลือกส่วนหัวมันนะมันกระเทาะปีออกนิดนึงแล้วก็โอเคแค่นี้ก็คือได้แล้วนะผม อย่าไปกัดแรงครับผม ถ้ากัดแรงก็มันจะกระเทือนภายใน ก็ อาจจะทำให้ ตัวเมล็ดมันเสียหายหรือว่าอาจจะไม่งอกนะครับผมกัดเบาๆครับผมให้พอมันให้เปลือกมันกระเทาะนิดนึงก็โอเคแล้วครับผม สำหรับการกัด ครับเดี๋ยวผมจะลองมา เพาะเมล็ดเปรียบเทียบ2กลุ่มนะครับผมก็คือ ส่วนนี้ก็คือกลุ่มที่เราไม่ได้กระเทาะ หัวเปลือกมานะครับผมกับ ด้านนี้เป็น ด้านที่กระเทาะหัวเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวอย่างผมจะทำอย่างละ20เมล็ดนะผม แบบไม่กระเทาะ20เมล็ด แบบกระเทาะ20เมล็ดนะผมเท่าๆกันแล้วเราจะลองเพาะเมล็ดดูนะผมว่า เปอร์เซ็นต์การงอกหรือว่าการงอกช้างอกเร็วเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับ ครับเราก็มาเริ่มแช่เมล็ดกันเลยนะครับผมก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ ไม่ได้กระเทาะหัวเมล็ดนะครับผม ก็จะแช่ลงไปในน้ำเลยครับ ส่วนฝั่งขวามือนี้เป็น เมล็ดที่กระเทาะหัวแล้วนะครับผม ครับ แช่ในน้ำอุ่นนะครับผม สัก3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะมาบ่มนะครับผม ครับผมทิ้งไว้3 ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเรามา บ่มครับผม ครับตอนนี้ผมแช่เมล็ดมาครบ3 ชั่วโมงแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปบ่ม ใน ถาดพลาสติกของผมนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เตรียมภาชนะที่ใช้บ่ม เมล็ดเมล่อนแล้วนะครับผมผมก็จะแบ่งเป็น2ฝากครับผมก็ฝากนี้จะเอาใส่ เมล็ดที่ไม่ได้กระเทาะหัวเปลือกครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเอาไว้ใส่ เมล็ดที่กระเทาะหัวเปลือกนะครับผมก็แบ่งให้มันชัดเจนเลยครับผมเวลาเราบ่มแล้วจะได้เห็นภาพได้ชัดนะผมว่าการบ่มแบบใดจะงอกดีกว่ากันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เอาเมล็ด เรียงลงไปในบนทิชชู่แล้วนะครับผม ก็ผมจะใช้ เมล็ดอย่างละ20นะครับผมก็แบบ ไม่กระเทาะหัว20กับกระเทาะหัว20ผมก็เรียงลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราเอาทิชชู่ปิดอีก1ชั้นนะครับ ด้านบน ครับผมเรียบร้อยครับผมครับก็ปิดฝาก่อนนะครับ ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวอีก24ชั่วโมงเรามาดูกันครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เราบ่มเมล็ดครบ24ชั่วโมงแล้วผมเดี๋ยวเราลองมาเปิด ฝากล่องดูครับผมว่า เราบ่มไปแล้ว24ชั่วโมง เมล็ดมันจะงอกหรือยังนะครับอันนี้ด้านนี้เป็นด้านที่ เราบ่มไว้โดยไม่กระเทาะหัวเปลือกนะครับ ติดมานี่เม็ดหนึ่ง แป๊บนึงครับ วางลงไปก่อน ส่วนด้านนี้เป็นด้านที่เรากระเทาะหัวเปลือกไว้นะครับ มองอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูอัตราการงอก ด้านนี้นะครับผม ด้านนี้คือด้านที่ไม่กระเทาะ ส่วนด้านนี้คือด้านที่กระเทาะนะครับผม ดูอัตราการงอกของเขา ด้านที่กระเทาะหัวเปลือกออกมาเนี่ย สังเกตจากรากนะผม รากจะ ยาวออกมาแล้วครับผม ส่วน ด้านที่ยังไม่ได้กระเทาะหัวเปลือกเนี่ย เมล็ดส่วนใหญ่ยังจะไม่งอกนะผม ก็จะมีงอกอยู่แค่ 1 2 3 4 5 เมล็ดนะครับ 5-6 เมล็ดเองนะผม ส่วน ไอ้ที่เรากระเทาะหัวเปลือกมันเนี่ย ส่วนใหญ่ 80% ก็งอกออกหมดนะครับผม มีไม่งอกอยู่ 1 เมล็ด 2 เมล็ดเองนะครับผม 3 เมล็ดแต่ออกมานิดนึงละ ก็ที่ไม่งอกก็มีแค่ 2 เมล็ดเองนะผม ครับผม แค่นี้ก็พอจะทำให้เราเห็นแล้วนะครับผมว่าการกระเทาะหัวเมล็ดเนี่ย ในด้านฝั่งเนี่ยทำให้ รากมัน งอกออกมาได้รวดเร็วแล้วก็สม่ำเสมอกันนะครับผมก็ที่จริงแล้ว งอกออกมาแค่นี้ก็สามารถเอาไปเพาะได้แล้วผม ใครที่เอาปลูก กับ วัสดุปลูกอะครับผมก็เอาลงพีทมอสได้เลยตรงเนี้ย รากก็ไม่ได้ยาวมากครับผม ขนาดนี้กำลังดีครับผม เอาลงพีทมอส หรือถ้าใครปลูกไฮโดรก็เอาไปลงฟองน้ำได้เลยนะครับ เนี่ยขนาดกำลังดีครับผม ถ้ายาวกว่านี้มันก็จะหักง่ายครับผม เนี่ยสั้นๆเป็นเขี้ยวงูครับผม เนี่ยเอาลง พีทมอสถาดปลูกหรือว่า ฟองน้ำสำหรับคนปลูกไฮโดรก็ขนาดนี้ก็โอเค สามารถเอาไปลงได้แล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้มันก็มีงอกแค่บางเมล็ดเองนะครับผม งอกเป็นส่วนน้อย ก็ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องบ่มต่อ ไปดูอีกสัก6 ชั่วโมงครับผม ครับผม ผมก็จะบ่มต่อเลยนะครับผม เราจะบ่มต่ออีกสัก6 ชั่วโมงนะครับ ปิดไว้เลยครับ เดี๋ยวมันพลิก ส่วนด้านนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับผม เพราะว่ามัน ส่วนใหญ่มันก็งอกหมดละ เราบ่มไปอีก6 ชั่วโมงก็รากก็จะยาวขึ้นแค่นั้นเองครับผม ครับผม เดี๋ยวอีก6 ชั่วโมงเรามาดูกันนะผมว่า ไอ้ด้านเนี่ยมันจะยังจะงอกออกมาหรือเปล่า แล้วก็จะมาดูด้านนี้ด้วยว่ารากมันจะยาวออกมา เพิ่มขึ้นมากอีกแค่ไหนครับผม ครับ เดี๋ยว มารอดูกัน ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปอีก6 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็เวลารวมของการบ่มเป็น 30 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะผมว่า รากมันจะยาวเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็น แบบกระเทาะหัวเปลือกครับ ดูครับรากยาวมากครับผม ด้านนี้เป็นด้านที่ไม่กระเทาะหัวเปลือกครับผม ที่เราบ่มต่อ นี่จะเห็นนะครับว่ามัน ค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับ อัตราการงอกที่สม่ำเสมอ คือบางทีการเพาะเมล็ดเนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ปลูกเมล่อน โดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับผมที่เพาะไม่ได้ตามจำนวนที่เราตั้งใจจะปลูกนะครับผม ก็อย่างเช่นเตรียมแปลงไว้ปลูก100ต้นเนี่ย แต่มาเพาะเมล็ดเนี่ย งอกแค่50เมล็ด60เมล็ดเนี่ย ก็จะทำให้แบบเราต้องมาเพาะซ้ำอีกทีนะครับผมเพื่อเอามาซ่อมที่มันไม่งอกครับผม บางคนก็ไม่ซ่อมนะครับผมก็ปลูกไปเลยตามที่ จำนวนที่เราเพาะได้ก็ ทำให้การเตรียมแปลง ที่เราตั้งใจว่าจะปลูกไว้กี่ต้นเนี่ยก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเสียประโยชน์ไปนะผมเนื่องจากเราเพาะเมล็ดแล้ว เมล็ดงอกไม่ได้ตามเป้าที่เรา ต้องการจะปลูกครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหา ในการเพาะเมล็ดแล้วไม่งอกได้นะครับผม ก็เมล็ดนี้ก็เป็นต้นทุนในการปลูกของเรา ตัวหนึ่งนะผม อย่างซื้อเมล็ดมาแพงๆเนี่ยเมล็ดละ10กว่าบาทเนี่ยถ้ามันไม่งอกสัก10เมล็ดมันก็เป็นเงิน ที่เยอะนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะช่วยเพื่อนๆแก้ไขปัญหาการเพาะเมล็ดได้บ้างนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ